สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็จะกลับมาเล่นเกม เอ้ยไม่ได้กลับมาเล่นเกมหรอกวันนี้นะคะ จะมาลองเล่น Mini World Classic นะคะ ก็มีคนขอกันมาเยอะเลยนะคะว่าเพื่อนพี่นั่นแหละ มีคนขอมาเยอะนะคะ ในห้องพี่อ่ะให้มาเล่นMini World นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเล่นลองเล่นกันเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวนะทำไมไม่มาสักที นี่ค่ะทุกคนมาแล้วมาแล้ว แล้วก็มาอยู่กับน้องเอวาอีกเช่นเคยนะคะ
บอก
ฮะทำไม
ฉันจะบอกว่าพ่อเพื่อนบอกว่าเสื้อตัวนี้ไม่คุ้มนะจ๊ะ
วัดทำไมอ่ะ
พอเพื่อนเอวาน่ะไปต่อสู้กับเขาทีนี้ก็ล้มเหลวทีนี้ปางก็โดนต่อยหนักเลย อย่าไปต่อสู้กับเขาเอง
มันต่อยกันเองเหรอ
ใช่ พวกปางมันไปต่อยกันเอง โอ้โหไอ้ว่าปากแดงสกอยนะจ๊ะ
อือฮะ ก็เราก็เลือกตัวละครที่ชอบเลยนะคะ ทีนี้เราก็เล่นคนเดียวค่ะ ไปกดไปที่เล่นเกมปึ๊บ ไป ฉัน นี้ บันทึก กดกากบาทออกก่อนค่ะ กดไปที่ออนไลน์ไม่เอาค่ะ ไดมอนด์แข่งยิงธนูสไปเดอร์แมนโรงเรียน มันมีหลายแบบเนาะ เอ้ยอันนี้สามารถใช้ลำโพงได้ เดี๋ยวลองไปเล่นดูนะครับผม
เล่นไปเล่นเป็นด้วยเหรอวายังเล่นไม่เป็นเลย
ใช่พี่เอเคยเล่นมารอบนึง
แต่ว่ายังไม่เคยเล่นฉันว่าไอ้ว่าเคยเห็นพี่วชพงษ์เล่นแล้วนะ
ใช่ใช่ เปล่าอันนั้นเขาเล่นไม้ครับ เขาไม่ได้เล่นอันนี้ อ้าว ทำไมออกล่ะฮัลโหล ต้อง เรานะคะก็จะมาลองเล่นกันดูนะครับ
อ้าวไอ้ว่าปากแดงมันสกอย
<laughs>
ลบครึ่งบันได
สกอยนะคะ สกอยสาวสกอย 3
เบรกไม่อยู่เบรกไม่อยู่
2 1ทุกคน มาเราต้องมาพูดร้องเพลงนี้นะคะ อ้าว
โดมิดาสุสุก้าได้ไหม
อ้าว
ลองเพลงโดมิดาสุตุลาตัวไรมันน่าสุ
เอาพี่มาเกิดข้างนอก พี่บักมาเกิดข้างนอก ช่วยด้วย
นี่เพลง
พี่บักมาเกิดข้างนอก
เฮ้ยว่าเคยเห็นคนถ่ายอันนี้แล้วก็เล่น TikTok ด้วย
เฮ้ยทุกคน เรามาบักข้างนอก เดี๋ยวเราไต่ไปตอนนี้เราตายแล้วก็เกิดใหม่แล้วนะคะ โอ้ยหน่อย ตาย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 เราจะทำยังไงดีเนาะอ้าว ยังไม่ตอบอีก ทุกคนคือเรานะคะ ต้องไปเล่นแบบอื่นค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะมาเล่นแบบปลากลัวง่าย ๆนะคะ
พี่แพรว
เขาบอกว่าสวัสดีผู้เล่นทุกท่าน แบบนี้ไว้
พี่แพรว
อ่าฮะ ทำไม
พาแฟนมาไปบ้านหนูหลานั้นด้วย
ค่ะ ครับผม มา แบบนี้ก็เคยเล่นอยู่นะ เอ๊บอ้าว ไปไหนต่อล่ะ ตาแรกก็ตายเลย เอวาตาแรกพี่ก็ What?
ทำไม
เข้าแล้วก็ออก
ว่า
ปากกว้างง่ายๆ ดาวน์โหลดไฟ
เอาละและฉันขับรถ
เล่นคนเดียวค่ะ พี่จะเล่นคนเดียว แล้วก็จะมาเล่นปลากล้วยง่ายๆ รู้แล้ว ทำไมเมื่อกี้ค้าง มาแล้วค่ะทุกคน เขาบอกว่าอะไรเราต้องดูป้ายก่อนนะคะ ด่านนี้อาจจะง่ายแต่ ด่านต่อไปไม่แน่นะ โกได้อะ มันจะมาตาตอนนี้ไม่ได้นะเพื่อน ตายตั้งแต่เริ่มค่ะทุกคน เดี๋ยว <laughs> เฮ้ยพี่ไม่เคยเล่นปลากล้วยในนี้นะ เคยเล่นแต่ Roblox นะทุกคนคือเคยเล่นกับ Roblox นะคะ เดี๋ยวตัดไปตอนที่เราเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเราผ่านแล้วค่ะ เย่ อันนี้เราบอกว่า อย่ารีบต้องค่อยๆไปได้เลย เพราะไม่นั้นจะตกนะคะ นี่ทุกคนเราต้องค่อยๆไปค่ะทุกคน ไม่รีบนะคะ เราไม่รีบ แต่ก็ที่รีบเนี่ยเพราะว่ากลัวตายนะคะ เซฟค่ะทุกคน
ฉันไม่อยากได้เธอแล้ว
ฮะเขาว่ายังไงนะ ด่านนี้ก็เหมือนกับด่านที่คุณผ่าน
ไม่น้อยจะ
โอ้ทุกคน อ๋อ เราต้อง เออ อ่ะตายแล้วค่ะทุกคน เราตายแล้วนะคะ ไม่รู้นะว่ากี่ด่านแล้วนะคะ เราไม่ได้อ่านนะคะ เพราะเราห่วงจะเล่นอย่างเดียวนะคะ ปลากล้วยยังไง เออ เดี๋ยวเอาใหม่ เดี๋ยวตัดไปตอนที่เราข้ามเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเราก็มาถึงด่านแล้วนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเราค่อยๆไปค่ะ เพราะการกดย่อเป็นอะไรที่ช่วยเราได้นะคะ แล้วก็โดดไปเลยค่ะ ค่อยๆเดินค่ะ ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน ไม่ใช่เหมือน Minecraft นะที่มันจะแบบ เดินแล้วก็ปึ๊บ แต่ตั้งแต่เริ่มอีกแล้วค่ะทุกคน ไม่ใช่ด่านแรกแล้วตายเลยนะ คือแบบมันติดใจไง เอ้าไม่ตายนะคะทุกคน อึ๊บ ปะ มันต้องกดวิ่งก่อนมันถึงจะได้ไอ้โง่ เดี๋ยวตัดไปตอนที่เสร็จแล้วนะคะ รอบที่3แล้วเนี่ย ทุกคนเราก็ได้มาด่านนี้แล้วนะคะ ซึ่งเราไม่ได้อ่าน เอ้ยไม่ใช่เราไม่ได้นับนะคะ เอ๊ะ อะเดะ ทำไมไปไม่ได้อ๋อมันติดรั้ว นี่ทุกคน เมื่อกี้เราไปไม่ได้นะคะ เอ้า เอ้า ตกค่ะทุกคนเราต้องกดย่อนะคะอย่าไปกดวิ่งค่ะ ย่อช่วยอะไรเราก็ได้ เราบอกไปแล้วรอบแล้ว กูบอกไปหลายรอบแล้วว่า ย่อสามารถช่วยอะไรก็ได้
พี่แพรมาถึงด่านนี้ได้ไงอะ
ไม่รู้เหมือนกัน เล่นมาไปไปไปมามาเอาถึงแล้ว เอา นี่ save ค่ะทุกคน อันนี้เป็นด่านพรมที่สามารถบินได้นะคะ ไม่รอช้าค่ะ บินสิคะอยู่ไหนล่ะ โอ้ เออเออ
ปากก็ว่าตาย
ตายแบบ โอเค เดี๋ยวตัดไปตอนที่เสร็จแล้วอีกแล้วนะคะ ตอนที่รอบที่4แล้วนะคะ โอเคค่ะทุกคนเราก็ได้ผ่านอีก2ด่านที่เหลือแล้วนะคะ ก็เรานะคะจะมาเล่นด่าน ไอ้นี่นะคะ slab ที่มันเปิดปิดได้ อี ทุกคน ทำไมแบบนี้เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยทุกทีเลยอะคือพี่เกลียดด่านนี้ที่สุดไม่ใช่อันนั้นหรอก คือเกลียดด่านนี้ที่แบบมันแบบไอเนี่ย อะ ดีไม่ได้ แต่ เริ่มอ่านคำอธิบายอ่ะ ต้องใช้อะไรดีอ่ะ จดจ่อไปที่ เราจะไป เออว่ะเขาพูดถูกนะ ถ้าเราจะไปเราต้องจดจ่อเอาไว้โอ้ ไม่มีสมาธิก็ต้องจดจ่อค่ะทุกคน มาเดี๋ยวตัดไปตอนที่เสร็จแล้วอีกเช่นเคยค่ะ ทุกคนคือเราผ่านไม่ได้เลย สงสัยต้องไก่วิ่งซะแล้วมา ไม่เสียได้ป้าป้าเอ้ย ต้องกดวิ่งจะได้พอดีเอะ ทุกคนไม่ได้อ่ะ เขาบอกตัดแล้วนะคะแต่ว่าไม่ได้ค่ะทุกคน ไม่รู้อ่ะทำไมไม่ได้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอันนี้ Mini World เป็นอะไรที่สนุกสนานนะคะ มหัศจรรย์ด้วย มันจีฉัน โอ้ no โอ้ no โอ้ no คงต้องออกแบบนี้แล้วค่ะทุกคน โอเคสำหรับวันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย